เมษายน 1967 อพาร์ตเมนต์ใต้หลังคาเล็กๆ ในเมืองทูน ผู้หญิงสามคนและผีเลอเชนเฟลด์ ทูนในบ้านเก่าที่มีพื้นไม้เอี๊ยดอ๊าด สามรุ่นอาศัยอยู่ด้วยกัน คุณยายวัย 70 ปี ลูกสาววัย 37 ปีชื่ออลิส และหลานสาววัย 13 ปีชื่อมารีส ห้องเล็ก อึดอัด พรมลอกเป็นแผ่น โทรศัพท์หล่น ตอนกลางคืนมีเสียงเคาะชัดเจนที่เตียง เธอเล่าให้ครอบครัวฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ หลายสัปดาห์ต่อมา อลิสและเมลานีก็ได้ยินเช่นกัน เสียงโต๊ะข้างเตียงดังชัดเจน มันเริ่มขึ้นแล้ว ปรากฏการณ์รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ที่เขี่ยบุหรี่ลอยปลิวในอากาศ วิทยุทรานซิสเตอร์ตกจากตู้ แล้วสิ่งที่คิดไม่ถึงก็เกิดขึ้น เตียงของมาลี่ลอยขึ้นในอากาศขณะเธอนอนอยู่ พยานเห็นที่นอนส่วนหัวยกขึ้นและต้านแรง เพื่อนบ้านได้ยินเสียง ทั้งถนนพูดถึงเรื่องนี้ สำนักข่าวสวิสเผยแพร่ข่าว ผีโปลเตอร์ไกสต์ในทูน พยานหกคนอยู่ค้างคืนวันที่ 8-9 เมษายน ในอพาร์ตเมนต์ เสียงเคาะ เคาะ อย่างจงใจ คนดูมากเกินไป ตำรวจจังหวัดปิดถนน เกิดเหตุซ้ำอีกครั้ง กระจกหน้าต่างสองบานแตกอย่างลึกลับโดยไม่มีสาเหตุ หลังจากนั้นก็สงบ ศาสตราจารย์เบนเดอร์ตรวจห้องร่าง สัมภาษณ์พยาน แต่หาคำอธิบายที่มีเหตุผลไม่ได้ เป็นการหลอกลวงหรือไม่